Novels of Feiya ขอเสนอนิยายรักจีนโบราณเรื่อง เกิดใหม่อีกที ไม่ขอมีสามีร้ายกาจ เขียนโดยหลิงเฟยยา ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบเก้า ปมสังหาร เมื่อกลับมาถึงที่จวนอ๋อง มู่หลินเซียงรีบตรงเข้าไปถามฟงอี้ว่าหลีปิงกลับมาถึงจวนหรือยังพ่อบ้านฟงอี้เห็นท่าทางตื่นตกใจของพระชายา ก็เป็นอันให้รู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก กลับมาแล้วพะยะค่ะพระชายา หลีปิงนางบอกว่านางไม่สบาย เลยเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องนอนตั้งแต่มาถึง จนป่านนี้ยังไม่ออกมาเลยพะยะค่ะ ไม่รอให้ฟงอี้พูดจบประโยคดี มู่หลินเซียงก็วิ่งตรงไปยังห้องนอนของสาวใช้คนสนิททันที ระหว่างทาง อี้ชินอ๋องเอื้อมมือมาคว้าแขนเรียวของพระชายาสาวเอาไว้ ท่านอ๋อง ท่านจะห้ามข้าหรือ นางหันไปถามเขา ฆาตกรอยู่ตรงหน้าแท้ๆ บุรุษผู้นี้ยังรั้งนางไว้อยู่ได้ ข้ามิได้จะห้ามเจ้าหรอกพี่สาว หากแต่ตอนนี้พี่สาวกำลังโกรธ พี่สาวต้องมีสติไม่วู่วาม เข้าใจข้าหรือไม่ ดวงตาคู่งามของอี้ชินอ๋องจ้องมองเข้าไปในแววตาของมู่หลินเซียง เขามิได้จะขัดขวางนาง แต่อยากให้นางใจเย็นลงให้มากกว่านี้ การจับฆาตกรและคาดคั้นให้อีกฝ่ายยอมเปิดปากนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มู่หลินเซียงต้องไม่อ่อนไหวไปกับอารมณ์ชั่ววูบ พระชายาสาวสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เจ้าลูกหมามีเหตุผลของเขา และสิ่งนี้ทำให้มู่หลินเซียงรู้สึกใจเย็นลงบ้าง นางกำลังจะจับฆาตกร และนางจำเป็นต้องรู้ว่าเหตุจูงใจของหลีปิงคืออะไร ในห้องพักของหลีปิง สาวรับใช้คนสนิทกลับมาถึงจวนในยามบ่าย นางรู้สึกกระวนกระวายหัวใจตั้งแต่ที่อยู่บ้านของท่านอาหญิงของจางเสี่ยวเฉียว เมื่อกลับมาถึงจวนอ๋อง นางรีบรุดเข้ามาดูในห้องนอนของตัวเอง และนางก็พบว่าข้าวของถูกจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยดังเดิม ไม่ได้มีร่องรอยว่าถูกรื้อค้นแต่อย่างใด หากแต่เมื่อสาวใช้คนสนิทเปิดช่องอิฐใต้ดินที่ตนเก็บซ่อนหลักฐานไว้ ก็เป็นอันรู้สึกว่าหัวใจเกือบจะหยุดเต้น หลักฐานทั้งสองชิ้นของนางหายไป หลีปิงหน้าซีดเป็นไก่ต้ม นางรู้สึกประหนึ่งโลหิตแห้งเหือดไปจากกาย มือของสาวรับใช้คนสนิทสั่นระรัว นางค้นหาหลักฐานในห้องของนางจนข้าวของกระจุยกระจาย มันอยู่ที่ไหน มีใครมาย้ายที่หลักฐานของนาง อนุคนใดของจวนอ๋องหรือใครกัน แต่ในระหว่างที่สาวชายคนสนิทกำลังค้นหาถ้วยน้ำแกงกับจอกชาในห้องนอนของตนอย่างบ้าคลั่ง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบื้องหลังของหลีปิง เจ้าหานี่อยู่หรือหลีปิง น้ำเสียงนั้นทำให้หลีปิงใจหายวาบ นางรีบหันไปมองยังเบื้องหลังของตน ที่นั่นนางเห็นพระชายาจางเสี่ยวเฉียวยืนอยู่พร้อมกับอี้ชินอ๋อง ในมือของพระชายามีถ้วยน้ำแกงและจอกน้ำชาอยู่ด้วย สายตาของพระชายาสาวจ้องนิ่งมาที่สาวรับใช้คนสนิท พระชายา หลีปิงคุกเข่าลง พลางตัวสั่นงันงก หลีปิง เจ้าอธิบายมาสิว่าของสองสิ่งนี้มาอยู่ในห้องนอนของเจ้าได้อย่างไร คือคือพระชายา นางรู้สึกเหมือนลิ้นพันกันไปหมด หม่อมฉัน หม่อมฉันถูกใส่ร้ายเพคะ ถูกใส่ร้ายหรือหลีปิง มู่หลินเซียงสืบเท้าเข้ามาหาสาวรับใช้ ดวงตาของพระชายาสาวมีแววเยียบเย็น ยามจ้องมองไปที่หลีปิง สายตาของนางราวกับจะกรีดแทงหัวใจของอีกฝ่ายให้ขาดสะบั้นลง เพคะ หม่อมฉันไม่รู้เรื่อง หม่อมฉันไม่รู้เรื่องเพคะ ข้ารู้ความจริงหมดแล้วหลีปิง จะวางยาฆ่าจางเสี่ยวเฉียวทำไมกัน ในจอกน้ำชานี่มียาสือหัว หรือยาดอกไม้แห่งความตายอยู่ หากไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใคร หลีปิงร้องไห้ออกมา สาวรับใช้หมดหนทางที่จะแก้ตัว <laughs> แล้วนี่ถ้วยน้ำแกงของจวงอี้หลิน เพราะมันเป็นน้ำแกงที่มีส่วนผสมของโสมแดง เจ้าจึงไม่นำไปให้พระชายาในวันนั้น เพราะเจ้ารู้ว่าโสมแดงมีฤทธิ์ต้านพิษจากยาสือหัว หลีปิงเอ๋ย เจ้าช่างโง่นัก โง่ที่ไม่รู้ว่าในน้ำแกงนี่ก็มียาพิษอยู่เช่นกัน อะไรนะเพคะ หลีปิงเงยหน้าขึ้นมาถามอย่างตกใจ ในน้ำแกงของจวงอี้หลินก็มียาพิษผสมอยู่ ใครๆก็อยากให้จางเสี่ยวเฉียวไปให้พ้นทางของพระชายาทั้งนั้น แต่หลีปิง ข้าไม่เข้าใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมา จางเสี่ยวเฉียวรักเจ้าดุจน้องสาวแท้ๆ นางทำดีกับเจ้าทุกอย่าง เจ้าฆ่านางลงได้อย่างไร หลีปิง ในระหว่างที่มู่หลินเซียง เค้นหาความจริงจากหลีปิง วิญญาณของจางเสี่ยวเฉียวก็ปรากฏตัวขึ้น มีเพียงมู่หลินเซียงเท่านั้นที่เห็นนาง วิญญาณสาวมีสีหน้าเศร้าสร้อย นางไม่คิดเลยว่าสาวชายที่นางรักดุจน้องสาวแท้ๆ จะทำกับนางลงคอเช่นนี้ หลีปิงร้องไห้จนตัวสั่นสะท้านอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายนางก็หยุดและเงยหน้าขึ้นมองพระชายาสาว แววตาของสาวรับใช้เปลี่ยนไป จากที่เคยเกรงกลัว กลับโกรธแค้น จากที่เคยเสียใจกลับริษยา รักหรือ รักเหมือนน้องสาวแท้ๆหรือ มันก็ควรจะเป็นเช่นนั้น ในเมื่อข้าคือน้องสาวของพระชายาจริงๆ หลี่ปิงพูดอย่างสุดทน ดวงตาของนางรื้นไปด้วยน้ำตา มือกำแน่นที่ชายกระโปรงดังจะระบายความแค้นเคือง มู่หลินเซียงเบิกตาค้าง เช่นเดียวกับวิญญาณของจางเสี่ยวเฉียว ที่กำลังตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก ข้าก็คือลูกสาวของท่านแม่ทัพจาง หากแต่ข้าเป็นลูกที่เกิดจากสาวใช้อุ่นเตียงของท่านพ่อ มารดาของพระชายามีจิตใจโหดร้าย นางทำร้ายแม่ของข้าจนเกือบตาย ดีที่แม่ของข้าหนีรอดไปได้ นางให้กำเนิดข้าเลี้ยงดูข้าจนโต ความแค้นที่แม่ข้ามีต่อสกุลจางไม่มีวันได้รับการเยียวยา มู่หลินเซียงแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองในสิ่งที่ได้ยิน นี่หลีปิงเป็นลูกของแม่ทัพจางจริงๆหรือ พระชายารู้หรือไม่ เราอยู่กันสงบสุขสองคนแม่ลูก หากแต่มารดาของพระชายาก็ยังไม่หยุดแค้นเคืองพวกเรา มารดาของท่านส่งคนไปทำร้ายข้ากับแม่ ทำให้มารดาของข้าต้องตาย ข้าหมดหนทางแล้ว ข้าจนตรอกเหมือนสุนัขตัวหนึ่ง สุดท้ายข้าก็ปลอมตัวเข้าไปเป็นสาวใช้ในบ้านสกุลจาง มารดาของท่านไม่เคยเห็นใบหน้าของข้า นางเลยตายใจให้ข้าอยู่รับใช้พระชายามาตั้งแต่เด็ก พระชายารู้หรือไม่ อะไรที่เป็นของท่านก็ย่อมควรจะเป็นของข้า ในเมื่อข้าก็เป็นลูกของท่านพ่อ หลี่ปิงพูดอย่างอัดอั้น นางไม่เคยได้รับอะไรที่สมควรจะได้เลยในชีวิตนี้ บรรยากาศในห้องเงียบสนิท ชวนอึดอัด ไม่มีใครพูดอะไรออกมา มู่หลินเซียงรู้สึกเหมือนมีก้อนหินจุกอยู่ที่ลำคอ ข้าเฝ้ารอมานานมาก รอที่จะแก้แค้นสกุลจาง มารดาของจางเสี่ยวเฉียวทำร้ายมารดาของข้าจนถึงชีวิต ข้าเองก็อยากทำร้ายลูกของนางเช่นกัน อีกอย่างหากไม่มีพระชายาแล้ว ข้าจะไปแสดงตัวต่อท่านพ่อว่าข้าก็เป็นลูกสาวคนหนึ่งของท่าน หลังจากนั้นฐานะความเป็นอยู่ของข้าก็จะดีขึ้น ข้าจะได้เป็นคุณหนู ไม่ใช่สาวใช้ไร้วาสนาแบบที่เป็นอยู่นี้ หลี่ปิงพูดความรู้สึกภายในของนางออกมาจนสิ้น ในระหว่างนั้น วิญญาณของจางเสี่ยวเฉียวเดินเข้าไปหาหลี่ปิง แม้สาวใช้คนสนิทจะไม่เห็นวิญญาณของนาง หากแต่จางเสี่ยวเฉียวก็อยากจะพูดอะไรกับหลี่ปิงเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาของจางเสี่ยวเฉียวที่จ้องมองหลี่ปิงนั้นมิได้มีความแค้นอยู่เลยสักนิด หากแต่ในแววตานั้นกลับมีแต่ความเวทนาสงสาร หลี่ปิง ข้ารักเจ้าเหมือนน้องสาวแท้ๆของข้า หากเจ้าเป็นลูกของท่านพ่อ อยากเป็นคุณหนูสกุลจาง ยายเจ้าจึงไม่บอกข้า ข้าอยากมีน้องสาวสักคนมานานแล้ว ข้าจะเมตตาเจ้า รักเจ้า ให้เจ้าไม่ต้องน้อยหน้าใคร ตลอดเวลาทำไมถึงต้องทนเจ็บปวดมาคนเดียวแบบนี้ หากให้ข้ารู้สึกนิดว่า น้องสาวข้ากำลังเจ็บปวด ข้าคงไม่ปล่อยเจ้าให้เผชิญทุกสิ่งทุกอย่างเพียงลำพัง มู่หลินเซียงน้ำตาไหล นางอยากให้หลีปิงได้รับรู้ว่าจางเสี่ยวเฉียวคิดอย่างไร วิญญาณสาวไม่ได้นึกโกรธเคืองหลีปิงแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม จางเสี่ยวเฉียวกลับรู้สึกสงสารเวทนาหลีปิงเหลือประมาณ หลีปิง มู่หลินเซียงเรียกสาวชายคนสนิทด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง ข้ามีเรื่องต้องบอกเจ้า ท่านจะบอกอะไรข้า ท่านเอาข้าไปฆ่าแกง ลงอาญาอย่างไรก็รีบทำเถอะ ข้าจะบอกว่าเจ้าฆ่าจางเสี่ยวเฉียวสำเร็จตามความประสงค์ของเจ้า ท่านว่าอย่างไรนะ สาวชายเบิกตาโพลง เจ้าจะเชื่อหรือไม่ ก็สุดแล้วแต่เจ้า แต่จางเสี่ยวเฉียวได้ตายเพราะยาพิษของเจ้าไปแล้ว ข้าไม่ใช่นาง ข้าเพียงแต่มาอาศัยร่างที่ไร้วิญญาณของนางอยู่ก็เท่านั้น ไม่จริง ท่านกำลังสร้างเรื่องหลอกลวงข้า ข้าไม่ได้สร้างเรื่องหลอกลวงเจ้า ตอนนี้วิญญาณของจางเสี่ยวเฉียวยืนอยู่ข้างๆเจ้า นางเสียใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น และไม่ถือโทษโกรธเจ้าแม้แต่น้อย มู่หลินเซียงกัดริมฝีปากจนเลือดซิบ มันยากเหลือเกินที่จะพูดความในใจของจางเสี่ยวเฉียวออกไปให้หลีปิงรับรู้ นางเพียงอยากบอกเจ้าว่า หลีปิง ข้ารักเจ้าเหมือนน้องสาวแท้ๆของข้า หากเจ้าเป็นลูกของท่านพ่อ อยากเป็นคุณหนูสกุลจาง ยายเจ้าจึงไม่บอกข้า ข้าอยากมีน้องสาวสักคนมานานแล้ว ข้าจะเมตตาเจ้า รักเจ้า ให้เจ้าไม่ต้องน้อยหน้าใคร ตลอดเวลา ทำไมถึงต้องทนเจ็บปวดมาคนเดียวแบบนี้ หากให้ข้ารู้สักนิดว่า น้องสาวข้ากำลังเจ็บปวด ข้าคงไม่ปล่อยเจ้าให้เผชิญทุกสิ่งทุกอย่างเพียงลำพัง เมื่อพูดจบ มู่หลินเซียงก็น้ำตาไหล หลีปิงทรุดกายลงไปนั่งกับพื้น ความรู้สึกสับสนปนเปไปหมด นางฆ่าจางเสี่ยวเฉียว ฆ่าคนที่รักนางดุจดังน้องสาวแท้ๆ จางเสี่ยวเฉียวไม่เคยนึกรังเกียจนาง ตรงกันข้ามกับอยากพานางไปสู่ที่ที่ดีขึ้น หลีปิงเริ่มไม่แน่ใจว่า สุดท้ายแล้วความแค้นของนางได้แผดเผาจางเสี่ยวเฉียว หรือแผดเผาตัวนางกันแน่ มู่หลินเซียงวางถ้วยน้ำแกงและจอกน้ำชาลงตรงหน้าหลีปิง ของสองสิ่งนี้ข้าคืนให้เจ้า ข้าไม่อยากได้มันอีกแล้ว ความจริงทั้งหมดกระจ่างแล้ว ต่อจากนี้เจ้าต้องรับโทษในสิ่งที่เจ้าทำเอาไว้ แต่ก่อนที่มู่หลินเซียงจะคิดว่าจะทำอย่างไรต่อ จางเสี่ยวเฉียวก็เดินเข้าไปหานาง พี่หลินเซียง จางเสี่ยวเฉียวเอ่ยเรียกญาติผู้พี่ เสี่ยวเฉียว มู่หลินเซียงหันไปหานาง ทั้งหลี่ปิงและอี้ชินอ๋องต่างประหลาดใจ เพราะไม่มีอะไรนอกจากอากาศที่ว่างเปล่า ปล่อยหลี่ปิงไปเถอะพี่ อย่าทำร้ายนางอีกเลย แค่นี้นางก็เจ็บปวดมากพอแล้ว เสี่ยวเฉียว แต่คนผู้นี้สังหารเจ้า เจ้าจะให้ข้าปล่อยนางไปหรือ พี่หลินเซียง ถือว่าให้สกุลจางได้ไถ่โทษจากนางเถอะ ให้หลีปิงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ข้าวของที่เคยเป็นของข้า ขอให้พี่ยกให้นางให้หมด ข้าอยากให้นางได้ชดเชยในสิ่งที่นางสูญเสียไป มู่หลินเซียงไม่มีทางเลือก นางหันไปหาอี้ชินอ๋องที่ยืนอยู่เคียงข้างนาง เสี่ยวเฉียวขอให้เราปล่อยหลีปิงไป จะว่ายังไงนะ แต่นางฆ่าจางเสี่ยวเฉียว นางต้องได้รับโทษทางอาญาถึงจะถูก อี้ชินอ๋องทำท่าจะไม่ยอม จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร แผ่นดินย่อมมีกฎหมาย คนผิดย่อมต้องได้รับโทษ มันเป็นคำขอสุดท้ายของนาง ท่านอ๋องทำให้นางเถอะ มิฉะนั้นวิญญาณของนางคงไม่ไปสู่สุคติ อี้ชินอ๋องก้มหน้าลง แม้จะไม่เห็นด้วยนัก หากแต่เมื่อเป็นคำขอของวิญญาณสาว เขาก็ไม่อยากขัดความประสงค์นั้น งั้นก็สุดแล้วแต่เจ้าเถอะ ข้าให้เจ้าเป็นคนตัดสินใจ มู่หลินเซียงเดินเข้าไปหาหลีปิง หลีปิง จางเสี่ยวเฉียวบอกให้ข้าปล่อยเจ้าไป นางอยากให้เจ้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นางจะยกทรัพย์สมบัติทุกชิ้นของนางให้เจ้า ให้เจ้าได้เป็นคุณหนูสกุลจาง ไม่ต้องน้อยหน้าใครอีก พรุ่งนี้ข้าจะให้คนจัดหาที่อยู่ใหม่ให้เจ้า เจ้าจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบที่เจ้าต้องการ เมื่อฟังดังนั้น หลีปิงก็ร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น ความรู้สึกผิดทะลักทลายออกมาจากหัวใจ มู่หลินเซียงหมุนตัวหันหลังให้กับนาง นางก้าวเดินออกไปจากห้องของสาวรับใช้ พร้อมกับอี้ชินอ๋อง โดยไม่ได้หันมองกลับมาอีกเลย เสียงร้องไห้ของหลีปิงยังดังสะท้านไล่หลังนางไปจนสุดทางเดิน เมื่อกลับมาถึงห้องบรรทม นางขอตัวอยู่เพียงลำพัง ซึ่งเจ้าลูกหมาก็ไม่ขัดนาง อี้ชินอ๋องจ้องมองมู่หลินเซียงด้วยความเป็นห่วงสภาพจิตใจของคนเป็นพระชายา นางเพิ่งผ่านเรื่องราวที่หยวนซื่อถงสังหารนางมาไม่ทันไร ก็ต้องมาพบเจอเรื่องนี้อีก เขาได้แต่หวังว่า นี่จะเป็นฝันร้ายครั้งสุดท้ายของพี่สาวแล้ว เมื่ออยู่เพียงลำพัง มู่หลินเซียงยังคงนั่งร้องไห้ต่ออีกสักพัก หัวใจของนางเหนื่อยล้าเหลือเกิน แม้จะไม่ใช่จางเสี่ยวเฉียว หากแต่นางก็อาศัยอยู่ในร่างนี้ นางย่อมสัมผัสและผูกพันในชะตาของจางเสี่ยวเฉียว พี่หลินเซียง พี่หยุดร้องไห้เถอะ ข้าหลุดพ้นแล้ว น้ำเสียงของจางเสี่ยวเฉียวดังขึ้น มู่หลินเซียงรีบหันไปหาญาติผู้น้อง นางใช้มือปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มให้พ้นไป เสี่ยวเฉียว ข้าดีใจกับเจ้าด้วย ต่อจากนี้ข้าคงไม่ได้พบเจ้าอีกแล้ว นางรู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกเหมือนดังว่ามีชะตาผูกพันซึ่งกันและกันกับจางเสี่ยวเฉียว จางเสี่ยวเฉียวยิ้มให้นาง บางทีในอนาคตข้างหน้า เราอาจได้พบกันอีก ต่อจากนี้ พี่จงอาศัยอยู่ในร่างของข้าอย่างมีความสุข จงเลือกเดินทางที่พี่อยากจะเดิน อย่าได้ต้องเป็นทุกข์เพราะบาดแผลในอดีตอีกเลย มู่หลินเซียงพยักหน้า ในขณะที่น้ำตาไหลอาบสองแก้ม ข้าขอขอบคุณพี่หลินเซียงอีกครั้ง ที่ทำให้จางเสี่ยวเฉียวผู้นี้ได้มีตัวตน ได้มีความกล้า ได้ทำในสิ่งที่ข้าปรารถนา เวลาของข้าหมดแล้ว หวังว่าเราคงจะได้พบกันใหม่ โปรดรักษาตัวด้วย มู่หลินเซียงยิ้มทั้งน้ำตาให้จางเสี่ยวเฉียว ใบหน้าของวิญญาณสาวเปี่ยมไปด้วยความสุข นางหลับตาลง พร้อมกับวิญญาณของนาง ค่อยๆโปร่งแสงและเลือนลางหายไปในที่สุด มู่หลินเซียงรู้สึกว่าจิตใจของนางโปร่งโล่ง นางได้ช่วยจางเสี่ยวเฉียวให้หลุดพ้นจากพันธนาการ หลังจากนี้เส้นทางของทั้งคู่ต่างเป็นอิสระ นางได้แต่หวังว่าจางเสี่ยวเฉียวจะไปดี และพบกับสิ่งดีที่คู่ควรกับคนที่มีจิตใจสูงส่งและงดงามเช่นนาง ในเช้าวันต่อมา ในขณะที่มู่หลินเซียงลืมตาตื่นขึ้น นางก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของพ่อบ้านฟงอี้ พระชายา พระชายาพะยะค่ะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วพะยะค่ะ อะไรกันฟงอี้ เกิดอะไรขึ้นมากัน หลีปิงพะยะค่ะ นาง นางตายแล้วพะยะค่ะ จะว่ายังไงนะ มู่หลินเซียงไม่รอฟังคำอธิบายจากฟงอี้ นางรีบวิ่งออกจากห้องบรรทม และตรงไปยังห้องของสาวรับใช้ทันที และเมื่อไปถึง มู่หลินเซียงก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อนางพบร่างของหลีปิง นอนหมดลมหายใจอยู่ที่พื้น หลีปิงฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือตัวเอง นางทำให้จอกน้ำชาที่สังหารจางเสี่ยวเฉียวแตกออกจากกัน และใช้เศษกระเบื้องของจอกชากรีดข้อมือของตัวเอง ที่ข้างลำตัวของหลีปิง มีจดหมายตกอยู่ และเนื้อความในจดหมายนั้นก็ทำให้มู่หลินเซียงสะเทือนใจ คุณหนู ข้าขอโทษ ข้าถูกความแค้นบดบังตา และไม่เคยเห็นความหวังดีของท่าน หลีปิงผู้นี้มิอาจใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก ความผิดบาปในใจของข้านั้นช่างมากล้นเหลือเกิน หากข้าได้ตายจากไปแล้ว หวังว่าข้าจะได้พบคุณหนูอีกครั้ง และที่นั่นข้าจะคุกเข่าขออภัยจากคุณหนูด้วยตัวเอง มู่หลินเซียงถือจดหมายฉบับนั้นไว้ด้วยมือสั่นเทา ร่างของพระชายาสาวโงนเงนไปมา ดีที่อี้ชินอ๋องที่ตามมาดูเหตุการณ์หลังจากนั้น รับร่างของนางไว้ เขากอดร่างของมู่หลินเซียงไว้แน่น ทุกอย่างจบลงแล้วพี่สาว ต่อจากนี้จะไม่มีฝันร้ายอะไรมาทำร้ายพี่สาวได้อีก ข้าจะอยู่เคียงข้างท่าน และรักและจะปกป้องท่านไปจนชั่วชีวิต อี้ชินอ๋อง เอ่ยคำปลอบโยนนั้นต่อมู่หลินเซียง วันนั้นบรรยากาศในจวนอ๋องเงียบสงัดวังเวง ราวกับว่ามันเพิ่งปลดปล่อยความแค้นและวิญญาณของใครบางคนให้เป็นอิสระ ความแค้นไม่เคยให้ผลดีกับใคร สุดท้ายมันก็เผาผลาญชีวิตของคนผู้นั้นให้แหลกสลาย คนบางคนที่ตายจากไปได้ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระและไปตามหนทางที่สว่างไสว คนอีกคนที่ตายจากไปพร้อมความผิดบาปในใจ นางใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ จึงเลือกความตายเพื่อไถ่ความผิดบาปนั้น ส่วนอีกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ นางได้รับโอกาสจากสวรรค์ให้ได้เลือกอีกครั้ง และคราวนี้นางจำเป็นต้องเลือกเส้นทางที่จะทำให้นางมีความสุข ให้สมกับที่นางได้รับโอกาสมาอีกครั้ง